คั่วกุดจี่แล้วมาล้างบัดทีนี้ ล้างแล้วเฮ็ดจั่งใดตาบัดนี้
จิ้มแล้วไฟออกจากหม้อ
ตาเลินเป็นผู้ล้าง ยายคำเป็นผู้คั่ว การทำมาหากิน ซอยกันทำมาหากิน กุดจี่ สองตายาย ตามธรรมชาติอีสาน <laughs> เออ ข้อยสิได้กินกุดจี่ก็มื้อนี้ล่ะ
เดี๋ยวได้อ้วน
<laughs> มาเบิ่งกันวิธีคั่วกุดจี่เด้อพี่น้องเด้อบาดนี้
โอ้
เอาล้างแล้วมาคั่วเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ เอาตาเลินสิคั่วกุดจี่สู่กินสู่เบิ่ง <laughs> เออ บัดนี้คั่ว เอา คั่วสุกแล้วก็เอาไปสู่กันกิน ข้อยสิได้กินคั่วกุดจี่ก็แม่นมื้อนี้ล่ะ นำตาเลิน <laughs> ก็ยายคำ ลาวเป็นผู้หาคั่วกุดจี่สู่กิน ยายคำเป็นผู้คั่ว ยายตาเลินเป็นผู้เอามาล้างมาคั่ว เป็นพ่อครัว อยู่นำกันสองตายาย นี่คือการทำมาหากินของคนอีสาน หาคั่วกุดจี่ ได้ยินแต่โบราณเพิ่นว่า หาคั่วกุดจี่มาคั่ว มื้อนี้มาเห็นแล้ว <laughs> สิได้กินพร้อม
ของแท้พร้อม
ของแท้พร้อม ลาวหากินเก่งเด้ตาเลิน ใส่เบ็ดใส่ส้าง หาคั่วกุดจี่ คนจี่โปมก็แม่นลาวนี่ล่ะหาสู่กิน เออ อันนี้คนมันมีพรสวรรค์คนละแนวตั๊ว การหาอยู่หากิน คั่วกุดจี่ก็เป็น มื้อนี้ได้มาคั่วกุดจี่สู่กิน อ้าว สำหรับคลิปนี้ เบิ่งไว้ฟังไว้ก่อน ส่ำนี้ก่อนครับ
โอเคเลย
ครับ ตาเลินยกหม้อมา เอ้ย นี่ นี่อยู่หลังบ้านอยู่ครัวเราดิ
เห็นบ่ มืดมืด
ไหนล่ะ
มืด
เออ เอา ได้ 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 โอเคแล้ว อุ้ย ไป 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 หาเอาไปกินบัดนี้